สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำโปรแกรมสำหรับเติมคำในรูปภาพ เราก็ไปที่ Play Store เราก็ค้นหาคำว่าใส่คำ จากนั้นติดตั้งเสร็จ ก็เปิดโปรแกรม ในนี้จะมีฟังก์ชันที่หลากหลายใช้ง่าย อันแรกเป็นแป้นพิมพ์ ถ้าเป็นในมือถือ Android ก็สามารถพิมพ์ในมือถือได้เลย แต่ถ้าเป็นโปรแกรมจำลองที่ผมใช้อยู่นี้ก็พิมพ์จากแป้นพิมพ์ได้ แล้วกดปึ๊บ ส่วนตัว F ก็คือฟังก์ชันฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ได้ ฟอนต์มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ถือว่าเยอะมากครับ แต่ที่เคยใช้มาหลายโปรแกรม เราสามารถเอาไปทำหน้าปกของ YouTube หน้าปกของอัลบั้มรูป อะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการ ทีนี้เป็นสีของฟอนต์ตัวหนังสือ ทีตัวที่สองเป็นเส้นขอบ ขอบนี่เราสามารถให้เอาสีมันไม่ตัดกันนะ เราสามารถขยายเข้าขยายออกได้ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเงานะฮะเป็นเงาข้างหลังนี่เป็นเงา เสร็จปุ๊บก็จะมีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างล่าง ให้ติ๊กโอเค แล้วก็เซฟเครื่อง เป็นอันใช้ได้ ในโปรแกรมจำลองเครื่องหมายมันไม่ขึ้นนั่นเอง ก็แนะนำไว้เป็นประโยชน์ครับ โปรแกรมนี้ใช้ได้เลย เต็ม10ผมให้เต็ม10เลยสำหรับฟอนต์โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ